ช็อตที่เราเห็นแล้วเราแบบฝังใจก็คือร้านนั้นขายคุกกี้เหมือนเราเลยแต่ว่าคนไปต่อแถวร้านนั้น
อืม อืม
ร้านเราคือไม่มีคนเลย
อืม
เรารู้สึกแบบเขาทำยังไงหรอถึงแบบมีคนต่อได้ขนาดนั้นแล้วเราก็แบบมองแล้วเราก็พูดกับตัวเองว่าวันหนึ่งเราต้องมีร้านที่แบบว่าคนต่อแถวเยอะแบบที่ว่าเราแบบไม่ได้นั่งอะ
The Thinker ให้คุณได้ลองมาคิดกับนักคิด
คือผมก็เรียนจบภาพยนตร์มาแล้วเราก็รับงานตัดต่อฟรีแลนซ์ให้พี่ๆอินฟลูเอนเซอร์ทาง YouTube อะไรเงี้ยครับตัดมาเรื่อยๆประมาณปีหนึ่งก็มาเจอโควิดพอดีก็เป็นช่วงที่ทำให้ไม่มีงานเข้าเลยเพราะว่าพี่ๆอินฟลูเอนเซอร์ก็ไปเที่ยวไม่ได้พอไปเที่ยวไม่ได้ก็ไม่มีคลิปมาให้เราตัดเลยครับก็เลยทำให้ช่วงนั้นไม่มีรายได้ช่วงนั้นโควิดคนก็ออกไปไหนกันไม่ได้อะไรเงี้ยครับก็มีการขายของกันใน โซเชียลเยอะอะไรเงี้ยทั้งแบบขนมอาหารน้ำอะไรเงี้ยคนขายกันเยอะมากเราก็เลยแบบลองทำบ้างเพราะว่าตอนนั้นเราไม่มีรายได้เข้าเลยตอนแรกก็ยากมากเพราะว่ามันเหมือนแบบทุกคนขายเหมือนกันหมดเลยในช่วงโควิดตอนนั้นนะกลายเป็นว่ามีคนขายเยอะกว่าคนที่จะซื้ออะไรครับของมันก็เลยจะซ้ำๆกันแรกๆก็ขายไม่ค่อยได้เลยครับ
ผมเข้าเรียนประมาณปี สองพันห้า เรียนเป็น Management Information System เนาะก็เป็นแปลง่ายๆคือคอมพิวเตอร์ธุรกิจนี่แหละ เพื่อนส่วนใหญ่จะไปสายเป็น ไอ ที Consult ที่ตรงสายเลยคือดูแลระบบเซิร์ฟเวอร์ พวกระบบหลังบ้านที่ต้องมีภาษาต่างๆ COBOL เอส เอ พี หรือ อี อาร์ พี ต่างๆอ่ะแต่ผมอ่ะด้วยคะแนนด้วยความสามารถและด้วยวิชาที่ได้เรียนแล้วอ่ะเรารู้เลยว่าเราไปเนี่ยไม่น่ารอดแน่นอนตอนที่เรียนประมาณปีสามอ่ะผมเลือกโปรเจกต์เกี่ยวกับ e-commerce เลยเพราะว่าเราเรียนรู้เรื่องวิชาเดียวสายมันก็เลยถูกเริ่มต้นต่างตั้งแต่ตอนนั้นจริงๆก็นิยามว่าไม่ค่อยตรงสายกับเพื่อนเท่าไหร่เพราะเราอ่ะไปแตะเรื่องของการค้าปลีกซะเยอะและยุคนั้นเนี่ยคนค้าขายออนไลน์มันไม่เหมือนทุกวันนี้ดังนั้นอ่ะช่วงแรกๆมาก็ลำบากนะมันมันไม่ได้มีงานหรือไม่ได้มีลูกค้า เยอะขนาดนี้
ก็คือไม่มีรายได้เข้าไม่มีเงินนั่นเองก็เลยเหมือนแบบลองเสี่ยงดูในสิ่งที่เราก็เคยลองทำแล้วก็ถนัดเนี่ยครับคือณตอนนั้นก็เป็นการเหมือนลองผิดลองถูกหมดเลยอะไรที่เขาว่าดีแล้วก็ทำถ้าทำออกมาแล้วไม่ดีอะไรเงี้ยก็รับได้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราเพิ่งเคยทำแล้วก็มันเป็นสิ่งใหม่ของเราอะไรเงี้ยจะให้มันออกมา perfect เลยมันก็ยากนะครับคือเรา save ตัวเองได้ว่าถ้าพังก็ยังไหวอยู่อะไรเงี้ยครับ
คือความฝันคืออยากเป็นแบบ Apple มันไกลตัวมากเลยนะกับสิ่งที่เรียนกับเกรดที่ไม่ดีกับดีบางตัวอะไรเงี้ยกับการที่อยากจะฝันเป็น Apple มันก็คิดไม่ออกอยู่แล้วอ่ะถามว่าเสี่ยงไหมผมไม่เสี่ยงเลยเพราะว่าทำรับฝีมืออยากเก่งเป็น feel นั้นก่อนเลยยังไม่ได้คิดเรื่องเงินเพราะว่าผมเริ่มทำตอนเรียนไงผมแค่คิดว่าอะไรที่ จะทำให้ผมเรียนจบแล้วได้งานได้ดีแต่ว่าอย่างของของเขาเนี่ยเริ่มลองเพื่อหา source of income ทดแทนมันอาจจะเสี่ยงไม่เหมือนกันแต่ของผมคือเสี่ยงที่ไม่รู้ว่าเราลงแรงตรงนี้ดีกว่าเราไปเป็นคนท้ายๆแข่งกับเพื่อนดีไหม ผมตอบว่าไม่ใช่อย่างที่ถามณวันนั้นเนี่ยมันจะรู้สึกอย่างหนึ่งคือว่าเราจะจบเรียนจบยังไงเราจะเป็น somebody ได้ยังไงมันมีแค่ทางเดียวเท่านั้นอะที่เราสามารถทำได้จำได้เลยอดหลับอดนอนพยายามทำจำได้ว่าตอนนั้นอะใช้ Google Google Drive อะในการแชร์กับเพื่อนกับอะไรเงี้ยทั้งวันทั้งคืนในการพิมพ์แก้โทรมันยังไม่ได้ใช้ไลน์เยอะ Cloud Platform ที่ collaboration ไม่เท่าแบบวันนี้ด้วยซ้ำตอนนั้นคือคิดแค่เรื่องเดียวคืออยากทำให้มันได้อยากทำให้มันดีพอที่ที่จะเป็นใบเบิกทางกับอนาคตนะมันคงคิดออกแค่นั้นตอนนั้น
คือตอนแรกทำไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้มันออกมาแบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้คือเราเราก็ยังอยากทำงานตัดต่ออยู่แต่ด้วยนะตอนนั้นโควิดมันไม่มีคลิปให้เราตัดจริงๆก็เลยมาทำขนมแล้วดันมาเจอกับแพลตฟอร์ม TikTok ขึ้นมาก็คือทดลองเล่นแล้วมันดันคลิปมันถูกดันออกไปจนมีคนรู้จักเราเยอะเลยครับเหมือนมันเป็นทางของเราที่เราได้ทำในสิ่งที่เราชอบแล้วมันมีคนสนใจขนมของเราด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยทำต่อไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ คือผมไม่มีหลักการอะไรเลยตอนแรกคือเราทำแค่คลิปลงใน TikTok เพราะเราเห็นคนทำแล้วคนดูเยอะเราก็เลยอยากทำบ้างมันมีคลิปช่วงแรกๆที่ทำขนมแล้วเหมือนมันเป็นช็อตตอนที่ผมเทบราวนี่ลงไปที่ถาดนะครับแต่ว่าคนใน TikTok เขาดันบอกว่ามันเหมือนอึขนมอึอะไรเงี้ยใน TikTok มันเลยเกิดการแชร์กันเยอะมากว่าไอ้ขนมเนี้ยมันคืออะไรแล้วพอคลิปนั้นมันถูกดันออกไปก็คือแค่คืนเดียวมันคนยอด reach มันถึงแบบล้านวิวเลยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วผมก็มีลง contact ในการติดต่อซื้อซื้อขนมผมด้วยอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าคืนนั้นนะออเดอร์มันเยอะมากซึ่งผมงงว่าแบบว่ามาจากไหนกันอะไรเงี้ยขึ้นมามาเป็นร้อยเลยตอนนั้นก็เลยแบบโอเคมันมาแล้วก็เลยลองทำดูทั้งที่แบบขนมที่เราทำมายังไม่ได้เก่งด้วยยังไม่รู้เทคนิคอะไรเลยแต่คือ
อืม อืม อ่า อ่า ครับ อืม
คนชอบแล้วเราก็เลยโอเคลองลองทำล็อตแรกส่งไปให้เขาอะไรเงี้ยก็
อืม
feedback ก็ดีเราก็เลยลงคลิปถึงน้องอึของเราไปเรื่อยๆคนก็เลยเห็นเยอะขึ้นเรื่อยๆก็ทำมาจนถึงทุกวันนี้ครับผม
อืม อืม ผมว่าก็ลองผิดลองถูกเหมือนกันเลยแต่ในยุคของผมเนี่ยก็เหมือนทำคอนเทนต์ปัจจุบัน TikTok ก็จะมีคอนเทนต์ที่แนว education แต่ว่าต้องบวก edutainment อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ยุคนั้นเนี่ยง่ายกว่าตรงนี้คือมันมันไม่จำเป็นที่จะต้องรวบรัดสนุกคือคือ
ใช่ใช่ครับ
criteria มันน้อยกว่า
ครับ
ขอแค่มีไว้ก่อนยุคนั้นก็เลยเขียนบล็อกมั่วเลยรู้เรื่องอะไรก็เขียนไปก่อนมันเขียนแปะไว้เหมือนกับผมเรียกว่าไดอารี่
ครับผม
คือเขียนไดอารี่ทิ้งไว้แล้วก็ทำเฟซแล้วก็พยายามเชื่อมโยงแบบนั้นในแพลตฟอร์มถึงจะเปลี่ยนเนี่ยผมว่าแก่นก็คือว่าต้องดูแหละว่าคนเสพคอนเทนต์ประเภทนั้นสมมติอันนี้คือเกี่ยวกับเรื่องของขนมแก่นใดๆคือความน่าสนใจของขนมรสชาติของขนมการเข้าถึงความต่อเนื่องผมว่าไม่ต่างกันยุคนั้นเนี่ยความต่อเนื่องที่ผมทำไปมันส่งผลดีกับเรื่อง traffic และความอาจจะเป็นเรื่องความน่าเชื่อถือความน่าสนใจคงไม่ต่างกันแต่ว่าอย่างอย่างปัจจุบันเนี่ยโอ้โหคนเสพ TikTok พอวางมือถือไปอาจจะไปถ่าย ไอ จี ไปดู YouTube บางคนเปิดทีวีทิ้งอีก
ครับ
มันอาจจะของน้องอาจจะยากกว่าเยอะเพราะว่าสื่อมันเยอะกว่า
คือตอนทำนะตอนแรกมันก็ยากอยู่แล้วเพราะการทำให้คนรู้จักเราจากเราเริ่มจากศูนย์เลยอ่ะมันยากซึ่งตอนนั้นเราคิดว่าแค่ทำให้คนรู้จักเราอ่ะก็รู้สึกแบบประสบความสำเร็จแล้วแต่กลายเป็นว่าพอมีคนรู้จักเราแล้วอะสิ่งที่ยากต่อมาคือจะทำยังไงให้คนเขายังสนใจเราอยู่ต่อไปเหมือนเป็นอีก mission หนึ่งที่เราต้องทำ
อืม
เริ่มแรกเราทำให้คนรู้จักเราแล้วแต่แบบ mission ต่อไปทำยังไงให้คนจำเราได้ต่ออันเนี้ยผมว่ายากเพราะว่าเหมือนเวลาเราดูอะไรสักอย่างถ้าเราดูไปนานๆเราก็เบื่ออะไรเงี้ยคอนเทนต์มันเลยสำคัญคอนเทนต์มันเลยต้องมีการเปลี่ยนตลอดหรือมีการลองผิดลองลองถูกตลอดว่าคนดูแบบนี้ยังจำเราได้อยู่และชอบคอนเทนต์ของเราต่อไปอะไรเงี้ยครับ
เอาทางทฤษฎีก่อนเขาเรียกว่าจุด critical mass critical mass เนี่ยมันคือจุดที่เหมือนเหมือนเราเข็นรถอะช่วงแรกๆมันไม่ขยับเนาะใช่ไหมพอเราเข็นสักพักอะพอมันเริ่มไปอะเราเริ่มปล่อยมือใช้เท้าหรือเอาหลังผลักมันได้ไอ้จุดที่ดันไปอะจริงๆถ้าเกิดในทางธุรกิจเรื่องจำนวนลูกค้ามันพอคำนวณได้แต่ในเรื่องคอนเทนต์กับโซเชียลมีเดียเนี่ยมันจะมีเรื่องของ reach engagement เรื่องของ timing อื่นๆอีกมันเลยคำนวณได้ยากไอ้จุดเนี้ยที่มันหาจุดที่เจออะผมว่ายากมากสำหรับคนเริ่มต้นใหม่แต่นิดนึงคือต่อให้คนทำมาได้แล้วอ่ะจุดที่จะเข็นให้ไปต่อไม่หยุดเนี่ยคือการคิดโมเมนตัมแต่ว่ายากสุดคือไอ้จุดที่ที่น้องเขาเจอบราวนี่เออแต่ของผมเหมือนกันจุดที่ทำให้มันคนแบบเริ่มตามแล้วเริ่มเข้าใจในสิ่งที่เราพูดโดยตรงเป็นไหมเหมือนเรารู้สึกว่าเราเจตนาจะเล่าแบบเนี้ยแล้วเราคิดว่าคนจะต้องเสพแบบเนี้ยตอนแรกมันจะไม่ค่อยเจอแต่พอเจอปุ๊บอะเราคิดมันเจอเราคิดมันเจอไอ้จุดตรงนั้นอะ ผมเริ่มจาก ตัดสินใจได้ว่าเราเริ่มอยากเล่าในเรื่องที่เรา อินแล้วก็ชอบเท่านั้นพอเราเริ่มเล่าแบบนั้นเนี่ย มันเจอพอดีเลยแต่ว่ามันต้องถูกเกริ่นมาก่อนแล้วผลลัพธ์มันก็ดีกว่าที่คิดไว้เยอะมาก
จริงๆ อุปสรรคมันมีทุกวันอยู่แล้ว คือตื่นมามันก็มีอุปสรรคเลย อย่างเช่นอย่างของผมก็คือบางวันผมคิดคอนเทนต์ไม่ออกอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้เครียดไปทั้งวันเลยว่าจะลงคลิปอะไรดี เพราะว่าการลงคลิปของเราหนึ่งคลิปมันเท่ากับว่าเราได้รายได้จากคลิปนั้น
อืม อืม
ถ้าวันนั้นเราไม่ลงเท่ากับว่ารายได้เราเป็นศูนย์
อืม
มันมันลองหลายอย่างแล้วก็แบบ fail กับหลายคลิปเหมือนกัน ถ้าแบบคลิปมันไม่ดันอะไรเงี้ย เพราะว่ามันส่งผลต่อรายได้ของเราต่อเดือนอะไรเงี้ยครับ
อืมอันนี้ขอถามเพิ่มนิดนึง
ครับผม
อ่าไอ้ทุกวันนี้คอนเทนต์ในแต่ละวันอะคิดล่วงหน้านานหรือว่าเป็น day to day เลย
ก็ day to day เลยก็คือเราจะอิงจากคนที่มาดูในช่องเราว่าเขามาถามอะไร เพราะว่าใน TikTok มันมีฟังก์ชันที่เราสามารถแบบ reply เขาเป็นคลิปได้ ก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ค่อยได้ตอบเขา
อืม
เป็นการคิดเรื่องเองจนมาแบบวันหนึ่งเรื่องมันสุดแล้วไม่รู้จะคิดเรื่องอะไรมาเล่าให้เขาฟังแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยลองเป็นการแบบ
อืม อืม
reply คนที่มาถามเราสมมติเขาถามอะไรมาเราก็พยายามถ่ายคลิปเพื่อตอบคำถามนั้นอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเกิดการพูดคุยเกิดการตอบคำถามของคนในนั้นอะไรครับ
อืมอืม โอ้โห อ่าเป็น conversation based แบบเป็นวิดีโอ
ใช่ใช่ครับผม
โคตรเจ๋งเลยของผมเนี่ย มันมีองค์ความรู้แหละที่เป็นแก่นอย่างเราเรียนมาเรามี textbook เราเรียนเราจะมี theory อยู่อยู่แล้วแล้วเรารู้สึกเราไม่อยากเล่าเหมือนใน text เช่นอ่าไอตัวย่อนี้คืออะไรอะไรคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยพอตันหรือท้ออย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ผมเว้นวรรคนะในช่วงนั้น
จากเมื่อก่อนขายแค่วันละสิบ ยี่สิบชิ้นทุกวันนี้มันเป็นวันละแบบสองร้อยถึงสามร้อยชิ้นอะไรเงี้ยเท่ากับว่าเราต้องแบบ plan งานใหม่ตอนฟรีแลนซ์นั้นเราจะตื่นกี่โมงก็ได้เราแค่ทำงานให้เสร็จตาม deadline อะไรเงี้ยแต่การว่าพอเรามาทำงานแบบนี้มันเหมือนเป็นงานประจำของเราหนึ่ง หนึ่งอันก็คือเราเริ่มสตาร์ทตั้งแต่ตื่นเจ็ดโมงครึ่งแปดโมงครึ่งนี่คือเราเปิดเตาอบแล้วบางวันก็อาจจะมี late ไปถึงแบบทุ่มนึงบ้างอะไรเงี้ยอยู่ที่ว่าจำนวนการออกบูธของเรามันเยอะขนาดไหนบางทีมันอาจจะมีเสร็จช้าบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ยอดที่ได้มามันก็โอเคก็หายเหนื่อย คอนเทนต์ที่ไม่ต้องคิดเยอะเวลาในการดูของคนที่ใช้ TikTok มันน้อยมากอะไรเงี้ยสามวิแรกคือเราต้องหยุดคนดูเลยเราไม่ต้องเล่าน้ำเยอะเปิดมาปุ๊บแล้วเข้าประเด็นเลยว่าคลิปนี้จะพูดอะไรอะไรเงี้ยแล้วคลิปที่จะทำให้มันปังหรือว่าคนสนใจเยอะก็คือคลิปที่แปลกตลกแล้วก็เกิดการพูดคุยกันในคลิป
ครับ อย่าง Facebook มันเป็นแพลตฟอร์มที่มันจะเป็น text based มาก่อน โดยปรัชญามันอะให้เพื่อนเจอเพื่อน ใช่ไหมซึ่งเพื่อนเจอเพื่อนเนี่ย conversation มันไม่ถี่ แล้วข้ามมาแพลตฟอร์มอื่น อย่างเช่นใน YouTube มันก็เป็นเหมือนฝากวิดีโอไว้ ไว้มาดูแล้วกันแล้วก็จะมีอย่าง
อืม
Twitter คือเป็น text based text based ก็เหมือนแชทคุยกันแหละแต่มันพูดลอยๆบนบนกระดาน
อืม ใช่ใช่
มันจะมีพฤติกรรมไม่เหมือนกัน เปรียบเทียบคือ TikTok อะหลักการมันคือแบบนั้น แต่เป็น video base สรุปง่ายๆก็คือ เนื้อหาอะไรก็ได้ สั้น สนุก น่าสนใจ น่าเสพ เสพติด ดีหมด เหตุผลเพราะว่าค่า ad ไม่แพงเข้าถึงได้เยอะ แล้วก็ต้นทุนในการทำคอนเทนต์ production ต้องถามน้องเลย production มันต่างเนาะ
ครับ
กับฟอร์มใหญ่ที่ทำคอนเทนต์คือผมว่า format ของคอนเทนต์ native ของคอนเทนต์ดีกว่า ในการเสพใน TikTok เนี่ย มันทำให้ต้นทุนหรือการเนี้ยมันมันอาศัยเรื่องของความ casual มากกว่า
ต้องเล่าย้อนก่อนว่าเมื่อก่อนผมก็ขายขนมใน Facebook แล้วก็ยิง ad จ่ายเงินให้เขาไปเยอะแต่ผลที่ได้กลับมามันไม่ดีกับสิ่งที่เราจ่ายไปอย่างเงี้ยเราจ่ายไปเยอะมากแต่สิ่งที่ได้มันน้อยกว่าอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ใน ไอ จี เราก็เคยยิง ad เหมือนกันแต่เหมือนณตอนนั้นอยู่ดีๆแพลตฟอร์ม TikTok มันก็โผล่ขึ้นมามันมันมาช่วงตอนโควิดพอดีด้วยแล้วคนอยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรอะไรเงี้ยไถคลิปมันเป็นภาพเคลื่อนไหวยังไงมันก็น่าสนใจกว่าภาพนิ่งอยู่แล้วอะไรเงี้ยจนแบบเราลงตอนนั้นคนมันมาสนใจเราเยอะมากอะไรเงี้ยพอมันมีคนดูเราก็ดีใจที่ว่าเออทำไปมีคนดูนั้นเราทำต่อเรื่อยๆให้มันเกิดการต่อเนื่องคนก็แบบสนใจคลิปเรามากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม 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 ใช่ อืม อืม
ถ้าใน TikTok สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือภาพต้องน่าดูมันไม่ใช่มืดๆแบบว่าเหมือนแอบถ่ายอยู่ในห้องอะไรเงี้ยมันต้องเป็นภาพที่แบบว่าคนดูแล้วรู้สึกแบบสบายตาทำอะไรก็ได้ใน
อืม
TikTok แค่แบบว่าเราลองพากย์หรือแบบทำในสิ่งที่เราชอบอะไรเงี้ยมันก็จะมีคนสนใจในสิ่งที่เราทำอะไรเงี้ยครับ
เรื่องของระบบ suggestion ของ TikTok มันคือความแตกต่างของโซเชียลมีเดียแต่ละประเภท และมันเอื้อกับทำไมคนทำ TikTok นะตอนนี้ ผมคิดว่ามันมีความ localize กว่าแพลตฟอร์มอื่นๆ เข้าใจมากกว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นต้อง if ไว้ตรงที่ว่า player ในฝั่ง supply side คือเจ้าของแบรนด์เนี่ย มันยังไม่เยอะเท่า Facebook วันนี้
อืมใช่ครับ
คอนเทนต์มันเลยไม่ได้เกิดมาก การ suggest มันเลยง่ายด้วย ย้อนกลับมาคอนเทนต์ที่ควรทำเป็นอย่างไร ผมว่าข้อหนึ่งก็คือ TikTok อ่ะคอนเทนต์นำแบรนด์นำของไปอีก
สิ่งที่ภูมิใจก็คือผมขายบรูกี้ใช่ไหมพอนึกถึงขนมนี้ปุ๊บอะคนนึกถึงร้านเรานึกถึงหน้าเราก่อนเลยนึกถึงช่อง
อืม
TikTok เราอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เราเคยอยากให้มันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเราเคยไปออกบูธแล้วเราขายขนมทั่วไปเช่นแบบคุกกี้บราวนี่ซึ่งมันมีประมาณแบบเป็นร้อยร้านที่ไปออกบูธพร้อมกันอะไรเงี้ยช็อตที่เราเห็นแล้วเราแบบฝังใจก็คือร้านนั้นขายคุกกี้เหมือนเราเลยแต่ว่าคนไปต่อแถวร้านนั้น
อืม อืม อืม
ร้านเราคือไม่มีคนเลยเรารู้สึกแบบเขาทำยังไงหรอถึงแบบมีคนต่อได้ขนาดนั้นแล้วเราก็แบบมองแล้วเราก็พูดกับตัวเองว่าวันหนึ่งเราต้องมีร้านที่แบบว่าคนต่อแถวเยอะแบบที่ว่าเราแบบไม่ได้นั่งอ่ะยืนหยิบอะไรเงี้ยซึ่งเราดันจังหวะดีที่ได้มาทำ
อืม อืมอืม
TikTok แล้วก็มาทำไอ้ขนมบลูกี้ขึ้นมาคือจริงๆบลูกี้มันมีคนทำอยู่แล้วแหละ
อืม อืม ครับ
แต่เหมือนแบบผมเอามันมาโผล่ใน TikTok ครั้งแรกคนมันได้ยินคนมันก็งงว่าบลูกี้คืออะไรกลายเป็นว่าคนน่ะจำเราไปในขนมนี้บางทีเราไปออกบูธอะไรเงี้ยเขาเดินมาไม่เรียกชื่อเราเรียกพี่อึอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าหน้าเราเป็นแบบแบรนด์ขนมเราอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าการเราเปลี่ยนมาทำขนมอะไรเงี้ยมันเป็นทางของเราเหมือนแบบจังหวะเรามาแล้วตอนเราทำตัดคลิปเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เก่งขนาดนั้นอะเราแค่ได้คลิปของลูกค้าจากพี่คนหนึ่งมาตัดเหมือนเหมือนเขาตัดไม่ทันเขาเลยส่งมาให้เราอะไรเงี้ย
อืม อ่า อืม อืม
แต่พอมาทำขนมเรารู้สึกว่าจังหวะมันเข้าหมดเลยเราลงคลิปอะไรไปคนก็ชอบลงแบบนี้คนก็ติดตามเลยรู้สึกว่าอันนี้น่าจะเป็นจังหวะของเราหรือเป็น
เออ
เป็นเวที่เราจะเป็นในทางที่เราเป็นได้อะไรเงี้ยครับ
อ่า
สิ่งหนึ่งที่ทำให้มันเริ่มต้นได้คือคิดแล้วทำเลยคือถ้าคิดแล้วมัวแต่นอนอยู่บนเตียงว่าวันนี้จะทำอะไรวันนี้เราจะขายสินค้าอะไรอย่างเงี้ยไอ้จังหวะที่เรานอนอยู่บนเตียงแล้วคิดอะมันมีคนหลายคนมากที่เขาเริ่มลงมือแล้วอะไรเงี้ยคิดปุ๊บทำเลยไม่ต้องกลัวเลยว่าแบบว่าทำแล้วจะมีคนสนใจไหมคนจะดูถูกเราไหมแบบโอ้ยเรียนจบมาแล้วมาขายของเป็นพ่อค้าแม่ค้าอะไรเงี้ยคนบนโลกมันมีคนดูถูกเรามากมายอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่คือเราเลือกที่จะโฟกัสแค่คนที่อยู่รอบๆเราพอคนที่เหมือนแบบให้กำลังใจเราหรือแบบมองเห็นเราอะไรเงี้ยคนพวกนั้นวันเดี๋ยววันหนึ่งเขาก็หันมามองเราเองถ้าธุรกิจของเรามันแบบโตขึ้นมาได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคิดปุ๊บทำเลยอย่าอย่ารอมันมันคนมันเป็นล้านมันมีคนที่พร้อมจะแบบแย่งชิงหรือแบบดีกว่าเราตลอดเวลาฉะนั้นคิดแล้วทำเลยดีกว่าครับผม
ผมอาจจะแชร์ในแง่เรื่องของสเกลที่จะเริ่มทำแต่ว่าผมเห็นด้วยกับเขาเลยนะทำเลยเพราะผมก็เป็นแนวนั้นแต่ผมเพิ่มนิดนึงเพื่อจะได้ทำลายข้อโต้แย้งของคุณคือมันไม่ได้แปลว่าอยู่ดีทำใหญ่ก็ได้นะเว้ย ถูกไหมมันมีสเกลของมันอีกซึ่งไม่จำเป็นต้องอุตริอย่างเช่นบอกว่าจะทำเบเกอรี่ยังไม่จำเป็นต้องตั้งคำถามว่าจะสู้ เอส แอนด์ พี ได้ยังไงผมมั่นใจว่าน้องวันนี้อาจจะบางทีอาจจะไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่าอ๋อฉันต้องสู้กับ เอส แอนด์ พี เหรอวะทุกวันนี้ก็ดีแล้วนี่หว่าผมขอพูดสั้นๆก็คือคุณลองทำอะไรก็ได้ที่ยอมรับผลเสียที่สุดได้แล้วคุณก็ทำไปเรื่อยการทำไปเรื่อยเนี่ย มันจะส่งผลให้ไอ้ผลเสียที่สุดที่คุณรับได้อะ มัน ลึกขึ้นเรื่อยๆ
ก็ฝากร้าน Oven Talk ด้วยนะครับ แล้วก็ขนมตัวเด่นของเราเรียกว่าบรูกี้ขนมเรารสชาติดี เพราะว่าด้วยบราวนี่กับซอฟกี้ของเรา มันเป็นสูตรที่ส่งต่อกันมาแบบรุ่นสู่รุ่น พอมามารวมกันรสชาติก็คืออร่อย กินชิ้นเดียวไม่พอถึงแม้ว่าชิ้นเราจะใหญ่ขนาดไหนลูกค้าก็จะซื้อเพิ่ม ส่วนคนที่ซื้อขนมของเราอยู่แล้วก็ขอบคุณที่ติดตาม แล้วก็สัญญาว่าจะทำรสชาติออกมาใหม่ให้เรื่อยๆ ให้แบบว่ากินแล้วไม่เบื่อกัน